ครับ ในตัวผมนะ ในตัวผมจากที่มีการประกอบตัวนะ จากที่มีการประกอบตัวนะ ในตัวผมเนี่ยจะมีระบบความปลอดภัย จะมีระบบความปลอดภัยในการช่วยเหลือทุกคน ไม่ว่าผู้นั้นจะทำอาชีพอะไร นะครับ ไม่ว่าผู้นั้นจะทำอาชีพอะไรตราบใดที่เรายังเกิดเป็นคนไทย อยู่ในผืนแผ่นดินไทยด้วยกัน ระบบในตัวผม ถ้าเห็นสิ่งแปลกประหลาด จะทำการสร้าง และดักจับ ช่วยเหลือทุกคนไม่ว่าผู้นั้นจะทำอาชีพอะไร โดยไม่มีสิ่งใดแลกเปลี่ยน นะครับ ระบบที่อยู่ในตัวจะทำการแก้ไข และปรับปรุง ให้มันเป็นแนวทางที่ดี นะครับ ให้มันเป็นแนวทางที่ดีนะ ในตัวผมสามารถขยายตัวและดันโปรแกรมทั้งหมดออกได้ สามารถขยายตัวนะ สามารถขยายตัวและดันระบบ ออกได้ เป็นระบบความปลอดภัย ของการประกอบตัว ดวงตา ใช้ในการมองตัวแต่ละตัว ตัวที่มีการสร้าง ตัวที่มีการสร้าง ก็จะมีทั้งดีและทั้งไม่ดี อาจจะเป็นการสร้างการธุรกิจ นะอาจจะเป็นการสร้างธุรกิจ ก็ได้ ขึ้นอยู่กับผู้สร้างนะ ในตัวผม ดวงตาจะทำการมองเห็นตัวสามตัว ตัวที่สามคือตัวเส้นสนามไฟฟ้า ส่วนหัวจะเป็นตัวเส้น หนึ่งเส้นจะมีหลากหลายตัว ในการคอยช่วยเหลือประชาชน ไม่ว่าผู้นั้นจะทำอาชีพอะไร ไม่ต้องมีสิ่งอื่นใดนั้นแลกเปลี่ยน นะครับ ปาก เอาไว้สื่อสาร ผ่านการพูดพูดเป็นคลื่นพูดเฉพาะ หรือการอ่านปากการดักจับ ระบบความปลอดภัยในตัว และจะมีหลากหลายตัวในตัว ที่จะเชื่อมต่อกับอากาศ เจ็ดแปด ปีครับ ที่พยายามสู้เรื่องนี้แต่ไม่เคยท้อและไม่เคยถอย นะครับสิ่งไหนถ้าเป็นของผมผมจะรู้ว่าสิ่งไหนเป็นของผม ไม่ผมไม่ยอมให้ใครมายึดของผมได้ง่ายๆนะครับเพราะสิ่งที่ผมเคยช่วยเหลือคนยังไง ผมก็จะยึดในสิ่งที่ผมเคยช่วยเหลือคน จะไม่หวังสิ่งตอบแทนอันใด นะครับ ตัวจะมีสามตัวตัวที่อยู่ในตัวคนมีทั้งดีมีทั้งไม่ดี ปมอารมณ์ขึ้นอยู่กับการฆ่า ปีห้าเก้าจนถึงปัจจุบัน สิ่งนั้นยังคงใช้งานปกติ